สบายดีทุกคน น้องนายไทยลาว สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวลาว เดินทางเข้าเมืองอีกมื้อหนึ่งครับ ตอนนี้บ่าวลาวจะมุ่งหน้าไปถนนแจ้งวัฒนะ ตอนนี้อยู่เส้นทาง 304 ถนนรามอินทรา นี่ครับ ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อระหว่างพู้นมาแต่จังหวัดชัยนาทพู้นครับ มาจังหวัดชัยนาท แล้วก็ไปแล่นทางหลังนี่ก็คือไปทางมีนบุรี แล้วก็ฉะเชิงเทราพุ้น ทะลุออกภาคตะวันออกได้ครับ ถือว่าเชื่อมต่อยาวเลยครับ จากจังหวัดชัยนาท ที่เชื่อมต่อระหว่างถนนพหลโยธินเนาะพี่น้องเนาะ ถนนพหลโยธิน จังหวัดชัยนาท เส้นทางหมายเลข 1 เชื่อมต่อระหว่างหมายเลข 304 มาทางรามอินทราครับ ยาวไปสุดภาคตะวันออก ถนนเส้นนี้ แล่นไปเชื่อมต่อได้หมดครับ เอาละครับ บ่าวลาวสิเดินทางไปแจ้งวัฒนะครับ โอ้ สถานีไมยราบครับ นี่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไร้คนขับครับ รถไฟฟ้าไร้คนขับ พี่น้องเอ้ย แดดแฮงแท้มื้อนี้ คือสีครึ้มๆ ครับพี่น้อง แดดผสมครึ้ม ฝนสิตกแน่บ่ตกแน่พี่น้องเอ้ยครับ <laughs> ทั้งครับทั้งเอ้ย เดี๋ยวเดินทางไปเรื่อยๆ พี่น้อง คือบ่เห็นรถไฟฟ้าแล่นให้เห็นแน่นะจักเทื่อ อยากเห็นล้อมันแหม เห็นล้อรถไฟฟ้าล้อยางครับ ไร้คนขับ อยากเห็นนะ แล่นมาแน่พี่น้องเอ้ย ให้พา บ่าวลาวอยากเห็นรถไฟฟ้า อยากเห็นล้อ แล้วก็ช่วงที่เขาแล่นนะ แล่นในราง วืด เสียงสิเงียบกว่ารถไฟ BTS นะครับ แล่นมาพอคราว พอ 200 เมตร 300 เมตร ฮอดสถานีอีกสถานีของรถไฟฟ้าอีกแล้วครับพี่น้อง สถานีหลายครับ หลายสถานีพี่น้องเอ้ย พุ้น ข้างหน้าอีกสถานีหนึ่ง ประมาณ 300 เมตรต่อสถานีครับ นี่ครับ การเดินทางสะดวกสบายพี่น้อง แล่นบ่พอ 300 เมตรฮอดสถานีอีกสถานีหนึ่งแล้ว เจ้าสิพักอยู่หม่องใดแถวใดก็ใกล้ๆ ครับ ย่างไปขึ้นสถานีใกล้ๆ ครับพี่น้อง การเดินทางแบบสะดวกรวดเร็ว กรุงเทพนี่จะเป็นสถานี กรุงเทพนี่คือสถานีรถไฟคือสิหลายพี่น้อง หลายคัก ที่หนึ่งในอาเซียนล่ะผมว่านี่ สถานีรถไฟฟ้าหลายที่สุดในอาเซียน มีทั่วกรุงเทพครับ เดี๋ยวนี้ก็สร้างเชื่อมต่อกันหลายๆ เส้นสายแล้วเนาะพี่น้อง แล่นมาคราวเดียวเห็นบ่เนี่ย ถึงสถานีอีกแล้ว สถานีรถไฟฟ้า ความเจริญ ความพัฒนา สิ่งอำนวยความสะดวกสบายของเมืองไทยครับ เฮ็ดให้ประชาชนแบบเดินทางสะดวกสบาย บ่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงาน การท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว ทุกอย่างทุกแนวครับ ทำธุระธุรังนี่ขึ้นรถไฟฟ้าแป๊บเดียวฮอด มีทางเลือกได้หลายทางครับ จะเลือกทางเดินทางแท็กซี่ บนข้างล่างใต้ดินก็มี บนลอยฟ้าก็มี เลือกเอาครับ อู้ ความสะดวกสบายเนาะ ถือว่าติดลำดับต้นๆ ของโลกแล้วครับ เมืองไทย สิงคโปร์ก็ยอมรับ ออกมายอมรับครับ ว่าเมืองไทยพัฒนาไปไกลแล้ว ไปไกลแฮง จะแซงหน้าสิงคโปร์แล้วครับ ทุกอย่างทุกแนว สิ่งอำนวยความสะดวกของประชาชน โครงสร้างพื้นฐานพัฒนาไปไกลแล้วครับ ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง ทางซ้ายมือนี่ติดกับปั๊ม ปตท. นี่คือสนามมวยครับ สนามมวยลุมพินี เอาเล่าผ่านมาทางนั้นคลิปถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะ เดินทางไปอีกก็เป็นเซ็นทรัลรามอินทรา สถานีหลักสี่ครับ สถานีใหญ่ครับ สถานีหลักสี่นี่คือใหญ่ เพราะว่าเป็นเชื่อมต่อระหว่างหลายๆ สายเนาะ รถไฟหลายๆ สายเชื่อมต่อมาเชื่อมต่อกันอยู่นี่ครับ อันนี้ยังบ่ทันถึงสถานีหลักสี่ อันนี้สถานี เอิ้นสถานีหยัง รามอินทรา รามอินทรา กม. 3 รามอินทรา กม. 3 ครับ หลายสถานีโพดพี่น้อง นับบ่ถ้วน ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้ มาถึงจุดนี้ก็จะแบบ นี่ครับ อีก 200 เมตรก็สิถึงสถานีรถไฟฟ้าหลักสี่ครับ สถานีนี่คือใหญ่เลย เชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพู แล้วก็เป็นแม่น BTS บ่พี่น้อง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ คันตรงไปสิเป็นสีชมพู แต่ว่าคันแยกออกซ้ายออกขวานี่คือ BTS แม่นบ่พี่น้อง นี่ แม่น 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 BTS เชื่อมต่อสองสายครับ นี่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้อง เทิงนั่นเป็น BTS ข้างล่างนี่ ซ้ายมือนี่คือเป็นสีชมพูแล้วครับ ตรงไปนี่เป็นสีชมพูแล้ว สถานีใหญ่ครับ พู้นไปเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว พู้นไกลๆ พู้นพี่น้อง รถไฟสายสีชมพู แล่นไปทางหน้าบ่าวลาว ถือว่าพัฒนาได้รวดเร็วครับ พอดีเขาจอดสถานี สถานีอิหยังก็ มหาลัยพระนคร มหาลัยราชภัฏพระนครครับ สถานีมหาลัยราชภัฏพระนคร เลยบ่ได้เห็นรถไฟ เพิ่นจอดก่อน บ่าวลาวก็สิแซงไป หรือสิแล่นทันบ่จัก รถไฟสายสีชมพูก็สิแล่นแซงบ่าวลาวไปได้บัด นี่ราชภัฏพระนครล่ะครับ สถานีราชภัฏพระนคร อิหยังแล่นบ่พอคาวฮอดสถานีรถไฟฟ้าพี่น้อง คราวเดียว หลายสถานีครับ เชื่อมต่อ อันนี้หลายสายหลายเส้นเนาะ ถือว่าความสะดวกสบาย ความสะดวกรวดเร็วของการเดินทางของคนเมืองกรุงครับ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้ประชาชน นี่จะข้ามถนนวิภาวดีรังสิตพี่น้องเอ๋ย นี่ข้างหน้านี่ครับ ไปทางแจ้งวัฒนะ เป็นทาง เห็นเทิงๆ น่ะทางโทลเวย์ครับ มาจากรังสิตที่เข้ากรุงเทพฯ ทางด่วนโทลเวย์ สะพานทางด่วนลอยฟ้า พี่น้อง ยาวเลยไปฮอดกรุงเทพฯ เข้าไปตัวเมืองพุ้นละ เชื่อมต่อระหว่างทางด่วนฉลองรัชบ่ หรือจั่งใด จำบ่ได้เว้ย หลายทางด่วนโพดพี่น้อง จำชื่อบ่ได้ดอก แล่นมากับพออีกสถานีหนึ่ง โอ้ สถานีรถไฟใกล้กันเลยเด้พี่น้อง บางสถานีก็ 200 เมตร บางสถานีก็ 300 เมตร แล้วแต่ครับ แล้วแต่สถานที่ นี่คือสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ เลยโทรคมนาคมแห่งชาติไปก็เป็นศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อันนี้สถานีใหญ่เติบพี่น้อง กว้างขวางครับ ทอดยาวไปพุ้นละ ปากเกร็ดพุ้นพี่น้องเอ้ย ปากเกร็ดนนทบุรี โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของเมืองไทยครับ อันดับแรกก็คือความสะดวก สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ ให้กับนักท่องเที่ยว ให้กับประชาชนได้มีสิ่งอำนวยความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลาการเดินทางครับ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ นี่คือสถานีศูนย์ราชการ ขนาดในศูนย์ราชการรถจอดหลายขนาด รถจอดหลายกว่าอยู่ไอ้ห้างอิหยังที่เพิ่นว่าคนลาวรวยนั่น เทศกาลจัดงานอิหยังอยู่ห้างสองห้าง อยู่บิ๊กซีกับอีห้างอิหยังอยู่ลาวนะครับ อยู่เวียงจันทน์ ว่าคนลาวรวยว่าซั่น มาเบิ่งอยู่นี่เนี่ย โอ้ เต็มมะยะอยู่ ขนาดบ่แม่น นี่ขนาดเขามาทำงานซื่อๆ เด้นี่ เขาบ่ได้ไปเที่ยวไปหยังเด้นี่ เบิ่งขนาดรถติดก็ อันนี้รถเขาแล่นในทางซื่อๆ นี่ก็หลายกว่าจอดอยู่ในห้างที่เขาทำกิจกรรมวันหยุดนะพี่น้องเอ้ย อยู่ สปป.ลาว นี่ขนาดแล่นในทางนี่ยังรถหลายกว่าอยู่จอดอยู่ห้างอยู่พี่น้องเอ้ย เอาไปเทียบกันดังฟ้ากับเหวล่ะครับ บ่สมควรสิมาอวดอ้างแนวนั้นดอก คนจนแฮ่งหลาย ลาว บ่ต้องมาเปรียบเทียบว่ารวยว่าจนดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่มีไผรวยอยู่ค้ำโลกได้ดอก มันแค่ คือรวย คนรวยจริงๆ เขาน่ะบ่ได้มาอวดมาโอ้ดอกพี่น้องเอ้ย คนไทยเห็นเขาอวด รถลาเขามีทุกคัน มีแต่ป้ายแดงออกมา ป้ายแดงออกมา แหล่งผลิตรถยนต์นะคักนี่ล่ะ เอ้ย เอาละครับพี่น้อง ถ้ารถไฟมาก็บ่มาเถื่อ จอดสถานีรับคนดนแท้ สิเห็นล้อรถไฟแล่นก็บ่ได้เห็น นี่นะครับ หลายสถานีโพดครับ ใกล้ๆ กัน แล่นไปบ่คาวก็พ้อสถานี นี่ความเจริญของเมืองไทยครับ นี่คือความเจริญ การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของเมืองไทย ให้ได้มาเห็น ให้ได้มาชม เพื่อความบันเทิงพี่น้องครับ อย่าไปคิดหยังหลาย บ่าวลาวเห็นหยังก็บ่ได้แหละ เห็นความสวยงาม เห็นการพัฒนาของประเทศเพื่อนบ้าน เห็นการพัฒนายกระดับของเมืองไทย ก็เลยมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง อดใจบ่ไหวที่ต้องหยิบโทรศัพท์มาถ่ายให้ได้เบิ่งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน สิ่งแรกก็คือสนับสนุนบ่าวลาวด้วยการดูกดไลค์ก็พอพี่น้อง เรื่องโฆษณาถ้ามันขวางหูขวางตาก็กดข้ามไปได้พี่น้องครับ บ่เป็นหยัง ขอให้พี่น้องได้อยู่นำกันหลายๆ โดนๆ เบิ่งกันคลิปกันไปโดนๆ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม